สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งอาจารย์เองก็ขออนุญาตนะครับ จะพูดถึงเรื่องของการนำเสนอนะครับ ในเรื่องของอัลกอริทึมด้วยผังงาน แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูว่าจริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์เคยอธิบายไปในห้องเรียนว่า ในเรื่องของกระบวนการนะครับในการเขียนโปรแกรมนั้นนะหลักๆมันมีขั้นตอนนะครับ การเขียนโปรแกรมอยู่ประมาณ ห้า ขั้นตอน ซึ่งอาจารย์บอกเสมอว่าแต่ละคนแต่ละผู้เขียนก็อาจจะมีการแตกย่อยจะมี ห้า หก ขั้นตอนหรือ สาม ขั้นตอนก็สุดแล้วแต่ แต่ให้เอาเนื้อหาเอาคอนเทนต์เป็นหลักนะครับ โดยในส่วนของที่อาจารย์ศึกษาเนี่ยจะพบว่า ห้า วิธีเนี่ยหรือ ห้า ขั้นตอนเนี่ยจะเป็นขั้นตอนหลักๆในการเขียนโปรแกรม ซึ่งนะครับการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยเป็นหลักการสำคัญที่อาจารย์อธิบายในห้องไปแล้วว่ามันเป็นหลักการสำคัญ ซึ่งจะเป็นปัญหามากถ้าเราไม่สามารถจะวิเคราะห์ปัญหาหรือวิเคราะห์โจทย์ของการเขียนโปรแกรมนั้นได้นะครับ ซึ่งกระบวนการในการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยเราต้องตีโจทย์ให้ออกว่าโจทย์ของเรานั้นต้องการต้องการอะไรนะครับ แล้วเราจึงมาตีวิเคราะห์ว่ารูปแบบผลลัพธ์เป็นอย่างไร ข้อมูลนำเข้าเป็นแบบไหน มีตัวแปรอะไรบ้าง และก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของข้อมูลให้เราผลลัพธ์นะฮะเมื่อเราได้เรื่องของวิเคราะห์ปัญหาแล้วเนี่ยเราจะออกแบบกระบวนการออกแบบเนี่ยเป็น part นะที่จะส่งต่อให้กับผู้เขียนโปรแกรม ซึ่งกระบวนการในการออกแบบนั้นมันมีหลายแบบนะหลายหลายวิธีการนะครับมี ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่เข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะไม่ลง detail มากนะฮะเพราะว่าอาจารย์อธิบายไปแล้วในห้องเรียน แต่อยากให้ชี้เห็นว่ากระบวนการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยห้าขั้นตอนเนี่ยนักศึกษาเองก็สามารถที่จะเลือกนะจุดเด่นของเองได้ในการศึกษาหรือความชอบนะเพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยถือเป็น point หนึ่งนะที่จะพูดถึงแต่ครั้งนี้จะเน้นเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหานะครับ ซึ่งอาจารย์ขอให้ทบทวนเฉยๆนะไม่ลง detail นะเพราะว่าอธิบายไปในห้อง กระบวนการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยหลักๆสำคัญเนี่ยเราต้องดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งอาจารย์ตีให้อยู่ สาม สี่ วิธี หรือว่าเรียกว่าอาจารย์สรุปมาให้แล้วนะจริงๆก็มันมีสามวิธีสี่วิธีห้าวิธีแล้วแต่กระบวนการ แต่ว่าประสบการณ์จะสอนมาเนี่ยจากรูปนี้อาจารย์จะได้มาจากนักวิชาการรุ่นก่อนหน้าอาจารย์นะครับ ประมาณสามท่านนะครับ อาจารย์ก็ตีว่าประสบการณ์จะสอนเนี่ยห้าวิธีเนี่ยหรือห้าขั้นตอนเนี่ยมันง่ายที่สุด แต่ถ้าแม่นแล้วเหลือสามขั้นตอนก็ได้นะครับขั้นแรกครับนักศึกษาต้องรู้ว่าโจทย์นั้นต้องการอะไร ก็คือผลลัพธ์ ที่โจทย์ต้องการคืออะไรต้องรู้ให้ได้ ถ้าอ่านโจทย์แล้วไม่เคลียร์ก็จบละทำอะไรไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแบบไหน นะต้องการแบบไหน นะครับสอง แล้วรูปแบบของผลลัพธ์ โจทย์บอกไหม ต้องการแบบไหน หน้าตาอย่างไรเป็นข้อมูลตัวเลขทศนิยมข้อความรูปภาพตารางกราฟ มันมีเงื่อนไขตามมา เสร็จแล้วครับมาดูต่อว่าเอ๊ะแล้วแล้วแล้ว ข้อมูลที่ต้องใช้ในโปรแกรมของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันมีอยู่สองส่วนด้วยกันคือหนึ่งเป็นข้อมูลที่เกิดมาจากอะไรครับ ผู้ใช้ กำหนดขึ้น กำหนดขึ้นก็คือเราป้อนข้อมูลเข้าไปทางแป้นพิมพ์นั่นเอง อีกอันหนึ่งคือข้อมูลที่ มันมาจากระบบ หรือข้อมูลที่เรา define ขึ้น กำหนดขึ้นให้โปรแกรมเขารับรู้ นะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับอันนี้เป็นข้อที่หลายๆคนมันคือปัญหานะครับซึ่งปัจจุบันมันง่ายขึ้นแล้วเพราะปัจจุบันเนี่ยภาษาอย่างเช่นภาษา Python เนี่ยการใช้ การใช้ตัวแปรเนี่ยอยากใช้ใช้เลยไม่ต้องประกาศตัวแปรก่อนแต่โดยหลักการสำคัญครับเราต้องรู้ว่าในโปรแกรมของเราเนี่ยควรจะมีตัวแปรอะไรบ้าง แล้วเก็บอะไร แล้วตัวแปรนั้นเป็นชนิดไหน นะครับนี่ก็ต้องลง detail อาจจะเล่าไปแล้วนะครับในห้องเรียน แต่จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ส่วนสุดท้ายอันนี้สำคัญมากครับเพราะว่าเกิดปัญหาเสมอๆคือการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของข้อมูล เพื่อมาซึ่งผลลัพธ์โดยมีข้อแม้ว่า ความสัมพันธ์นั้นต้องเป็นความสัมพันธ์ที่อะไรครับคอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรเข้าใจได้ แปลง่ายๆคือ ให้อยู่ในรูปของ logic หรือ mathematics เพราะว่ามันสามารถดำเนินการได้ตาม logic นั้นๆนะซึ่งกระบวนการหลักๆเนี่ยมักมีปัญหานะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังผมจะจะลง detail ทีนี้กระบวนการพวกนี้ ตัวอย่างพวกนี้อาจารย์อธิบายให้ไปฟังในห้องแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรมากเป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่ต้องการให้เราเข้าใจ ไม่ได้ยากถูกไหมครับง่ายๆ งั้นวิเคราะห์ตัวอย่างง่ายๆนะฮะจะตัวอย่างให้ตัวข้อหนึ่งกัน อย่างตัวนี้ นะครับ อย่างนี้ ข้อแรกเนี่ย เขียนโปรแกรมเนี่ยเพื่อแสดงผลบวกของเลขสองตัว นะครับรับมาทำเป็นพิมพ์ นะครับให้ พิมพ์ผลรวมออกทางจอภาพ นะครับผมย้ำนะ เป็นการทบทวนนิดหน่อยนะครับห้านาทีแล้วนะครับหนึ่งโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าโจทย์ต้องการผลบวกของเลขสองตัว ถูกไหมสองตัว รูปแบบผลลัพธ์บอกไหมครับ จากโจทย์ไม่ได้บอก รู้แต่ว่าต้องการผลลัพธ์ของการบวกเลขสองตัว ฉะนั้นอาจจะเป็น sum เท่ากับตัวเลขเลยก็ได้หรือตัวเลขที่หนึ่งบวกหรือสองเท่ากับผลลัพธ์ อ่าโอเคนะ ข้อสามข้อมูลนำเข้า ข้อนี้ง่ายมาก โจทย์บอกอยู่แล้วว่าข้อมูลนำเข้านั้นมาทางแป้นพิมพ์เห็นไหมเพราะมีเลขสองตัว รับพนักพิมพ์เห็นไหมครับชัดเจนนะ ข้อที่สี่ตัวแปรที่ใช้อันนี้สำคัญเนาะเบื้องต้นเนี่ยมันสามารถปรับได้ อย่างตัวอย่างอาจารย์เนี่ยมี number หนึ่ง number สองนะแล้วก็ sum หมายความว่าอาจารย์ให้ตัวแปรเนี่ยมีอยู่สามตัว num หนึ่งเก็บค่าเลยครับ ตัวเลขที่หนึ่ง num สองเก็บเลขที่สองแล้วก็ sum เก็บผลลัพธ์ ซึ่งตัวแปรนั้นอาจารย์กำหนดเป็นทศนิยมหรือ floating point เพราะอะไรครับ ให้รองรับจำนวนทศนิยมได้ด้วยนะสุดท้ายครับ นี่คือความสัมพันธ์ง่ายมากเลยข้อนี้ก็คือสามเท่ากับ num หนึ่งบวก num สองคำตอบจบง่ายๆ สั้นๆ อันนี้คือกระบวนการวิเคราะห์ปัญหา ซึ่งมันมีอยู่หลายขั้นตอนเนาะอาจารย์อธิบายไปหมดแล้ว อยากพูดต่อครับ กระบวนการต่อมาคือกระบวนการที่เรียกว่าการออกแบบอัลกอริทึม ซึ่งอาจารย์เล่าให้ฟังแล้วมันมีหลายทฤษฎีถูกไหมก่อนหน้าอาจารย์ก็พูดถึง แต่หลักๆแล้วอัลกอริทึมคืออะไรครับ ก็คือกึ๋นคือเรื่องของความคิดของแต่ละบุคคล ซึ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ผลลัพธ์เดียวกัน แต่วิธีการคิดวิธีการทำไม่เหมือนกันได้ เพราะอัลกอริทึมคืออะไรครับ กระบวนการในการแก้ไขปัญหาจำนะ กระบวนการในการแก้ไขปัญหา อย่างเป็นลำดับเป็นขั้นตอน หรือคำสั่งที่อะไรครับ คอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรปฏิบัติงานได้ ตั้งแต่คำสั่งแรกจนถึงคำสั่งสุดท้าย เพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจารย์เล่าสั้นๆเพราะเล่าให้ฟังไปแล้ว มีไฮไลท์อยู่สองตัวคือคำสั่งคำสั่งหรือคำสั่งนะครับ และก็ sequence คือ order นั่นเองคำสั่งที่ทำทำอะไรทำตอนไหนทำเมื่อไหร่ทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามหรือทำก่อนทำหลังอย่างไร อันนี้คือมีอยู่แค่นี้เอง ก็คือเราต้องดีไซน์ได้ว่าจะทำอะไรทำตอนไหนนะครับ อันนี้คือเรื่องของอัลกอริทึมซึ่งเขียนไม่ยากนะครับ ตัวอย่างอันนี้ผมอธิบายไปแล้วนะเรื่องของการเปรียบเทียบนะผมไม่ไม่เล่าต่อนะครับนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างการออกแบบอัลกอริทึมข้อเมื่อกี้ที่เราอยากให้นะครับ ก็คือว่าอย่างข้อเมื่อกี้เราบวกเลข สองตัวที่รับประทานบนพิมพ์ถูกไหมวิธีการคือหนึ่งอ่ะอาจจะแสดงข้อความบนจอภาพ input num หนึ่งรับตัวเลขที่ที่หนึ่งเก็บตัวแปร num หนึ่งแสดงข้อความบนจอภาพ input num สองรับตัวเลขเก็บ num สองคำนวณแสดงผลลัพธ์อันนี้คือวิธีการแบบ basic ในการดำเนินการตามขั้นตอนที่จะแก้ไขปัญหา ซึ่งกระบวนการไม่จำเป็นตามนี้นะบางคนบอกว่าอาจารย์ผมเอาเอาเอาสามสี่ขึ้นไปก่อนหนึ่งสองได้ไหมทำได้นะครับหรือรับพร้อมกันเลยได้ไหมรับหนึ่งกับสองพร้อมกันได้ไหมก็ได้นะครับต้องดูให้ดีอาจารย์อธิบายไปในห้องไปแล้วนะครับอันนี้ก็ทบทวนให้ฟังเฉยๆก่อนจะเข้าไปถึงเรื่องของกระบวนการเขียนผังงานโอเคนะเรามาดูว่าเรารู้อัลกอริทึมที่มีแหละอัลกอริทึมมีที่เราเขียนดีไซน์ไว้ เราจะนำเสนออัลกอริทึมเนี้ยให้คนอื่นทราบได้อย่างไร ซึ่งอันนี้มันง่ายถ้าเป็นภาษาไทยที่เรารู้จักกันเอง แต่ถ้าเป็นภาษาอื่นที่เราไม่รู้จักเป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันอิตาลีว่าไป ถึงแม้มันจะง่ายแต่เราก็ไม่สามารถที่จะอะไรครับ อ่านมันได้ เพราะเขาจึงเปลี่ยนอัลกอริทึมนั้นไปเป็นเป็นผังงานนะมาดูกันว่ามันมีความหมายอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เอามาให้เห็น concept นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของตัวผังงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ย้ำๆให้เห็นนะครับ ตัวผังงานนะครับ เขาบอกว่า keyword หลักๆนะครับ keyword หลักเนี่ยเขียนโปรแกรมทำได้ง่ายรวดเร็ว และถูกต้องสมบูรณ์นะครับหมายความว่าตรงนี้หมายความว่าไงครับ คือจะเขียนโปรแกรมถ้าเล็กๆนะเราก็อาจจะเขียนเลยถูกไหมครับ แต่ถ้าโปรแกรมใหญ่ๆนะครับ มีคนทำหลายๆคนต้องมีการประสานงานกัน บางครั้งนะครับ เราจะเขียน flow เขียนเขียนอัลกอริทึมให้ชัดเจน และทำเป็น flowchart ให้ชัดเจนเพื่อจะให้มันมันมันเขียนได้ง่ายขึ้น เพราะเราเห็นแบบก่อน เห็นลักษณะของของโครงโปรแกรมก่อน เสมือนพิมพ์เขียวของบ้านนะถ้าเราจะออกแบบสร้างบ้าน ถ้าบ้านหลังเล็กๆโอเค คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องต้องทำพิมพ์เขียว คุณอาจจะเอาเสาปักปักปักตามประสบการณ์ของคุณเลยนะครับ แต่ถ้าคือเป็นบ้านหลังใหญ่ๆหรือมีหลายๆชั้น พิมพ์เขียวช่วยได้ครับจะออกแบบฐานรากแบบไหน ขนาดเป็นอย่างไรน้ำหนักรองรับได้กี่ตัน หน้าต่างเป็นยังไง ประตูเป็นแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยเมื่อเราทำเป็น flowchart หรือผังงานและตัวที่มันเนี่ย มันช่วยเราติดตามหรือตรวจสอบแก้ไขได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนข้อที่สองเนี่ย มันเป็นเรื่องของนะครับการนำเสนออัลกอริทึมเนี่ยในการเขียนโปรแกรมมันไม่แตกมันไม่เหมือนกันของแต่ละคนที่ผมอธิบายไปแล้ว ส่วนข้อที่สามสำคัญครับ เขาบอกว่าผู้เขียนโปรแกรมไม่มีความชำนาญ ในภาษาที่ผู้เขียนอัลกอริทึมเขียนไว้ จะไม่สามารถอ่านได้เลย อันนี้ชัดเจน คือถึงแม้เราเขียนไว้เป็นอัลกอริทึมเมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้ มันง่าย แต่ถ้าเราไม่ชำนาญภาษานั้นเราก็อ่านไม่ออก เราก็ทำไม่ได้ นะครับ แล้วก็เพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการใช้ผังงาน มันจึงช่วยให้ เราเห็น หรือเข้าใจได้มากขึ้น นั่นเองนะครับวันนี้มาดูกัน นะทีนี้ตัวผังงานผมผมไม่ลง detail นะฮะ ผังงานจริงๆเนี่ย มันคือการเอา คือเอาภาพ เอารูปหรือสัญลักษณ์ที่ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจตรงกัน หมายความว่าทั่วโลกเนี่ยเขาใช้สัญลักษณ์นี้เหมือนกันว่าไม่จำเป็นต้องอะไรครับ ต้องไปเขียน เป็นภาษาอื่นเลย เห็นปั๊บรู้ทันทีนะครับ คือเอานะเอานำเอาภาพ เอาสัญลักษณ์ นะมาเรียงต่อกันเป็นลำดับขั้นตอน นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสิ้น เพื่อให้นะครับเราเข้าใจเรื่องได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นลักษณะของผังงาน ซึ่งผังงานนะครับจะมีอยู่สองแบบด้วยกันหลักๆนะอาจารย์ขออนุญาตให้เห็น ผังงานเนี่ยจะมีผังระบบ กับผังโปรแกรม ซึ่งผังระบบเนี่ย มันคือภาพกว้างๆ หมายความว่าภาพกว้างคืออะไรครับ ลักษณะของการทำงานเช่น ผังการลงทะเบียนนักศึกษา เช่นนักศึกษาต้องมารับอะไรครับ เอกสารหรือข้อมูลการลงทะเบียนจากอาจารย์ที่ปรึกษา นักศึกษาเอาข้อมูลไปลงทะเบียน เสร็จแล้ว อาจารย์ที่ปรึกษาอนุมัติลงทะเบียน แล้วจึงจะรายงานผลหรือปริ้นเอกสารลงทะเบียนได้ นี่คือเป็นภาพกว้างๆ หรือบางครั้งเราไปติดต่อทำบัตรประชาชน ทำใบขับขี่ใช่ไหมฮะ ก็จะมีการติดต่อช่องหนึ่งครับยื่นเอกสารอะไร ถ้าเลขสองไปรอตรงไหนขั้นสามไปรออะไร นี่คือผังงานเป็นภาพกว้างๆ แต่ถ้าเป็นผังโปรแกรม จะลง detail ไปเลย นะครับ เช่นนักศึกษาเนี่ยจะต้องลงทะเบียนต้องมีอะไรครับ จะต้องติดต่ออาจารย์เสร็จแล้วต้องนะครับ ต้องมีรหัสวิชา ชื่อวิชา หน่วยกิต และอะไรครับ และก็วันเวลาสถานที่ที่จะเรียน เรียนตรงไหน กรอกในช่องไหนอะไรบ้าง มันเป็นรายละเอียด detail เพิ่มเติม นะครับ อันนี้เป็นภาพโดยรวม ส่วนนะเหตุผลหรือประโยชน์ที่ใช้เล่าให้ฟังไปหลายคนแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็พูดให้ฟังไปแล้ว ซึ่ง มัน สรุปอีกครั้งก็ได้ว่าจริงๆผังงานมันช่วยอะไรครับ ช่วยสื่อสาร สื่อสารกับคนเขียน และก็ผู้ใช้ หมายความว่าโจทย์งานเราเนี่ย เราดีไซน์เอาไว้แบบนี้ แต่คนที่โจทย์ให้โจทย์เรามาคือคนที่ทั่วไปที่เขาไม่ทำงานด้านคอมพิวเตอร์ เขาไม่สนเขาไม่รู้ว่าคุณเขียนอะไรมา แต่เขารู้ว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้ จากบนมาล่างล่างไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลัง แล้วบอกเขาเป็นเป็นลูกศรให้เขาเห็นเนี่ย เขาก็จะได้ง่ายเพราะมันจึงเป็นเครื่องมือตัวหนึ่ง นะครับ อันที่สองอันนี้ที่ผมบอกว่ามันคือพิมพ์เขียวเอกสารอ้างอิง เวลาคุณทำทำไปนานๆเข้าคุณจะลืม แต่ไอ้ผังงานที่คุณมีเนี่ยมันจะช่วยคุณนึกออกว่าตำแหน่งเนี้ยมันอยู่ตรงไหนของของโปรแกรมของเรา นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ มันช่วย ให้ทำการตรวจสอบความผิดพลาดก่อนที่จะทำการเขียนโปรแกรมจริง คือ dead checking นะครับไม่ใช่ว่าเราเขียนไปวันสองวันแล้วเกิด error ใช้ไม่ได้ เสียเวลาฟรีไปสองวัน บางทีมันรันโปรแกรมมัน error นะครับอันนี้เป็นที่ลองอยู่แล้ว แต่อยากให้เห็นภาพ concept อาจารย์เมื่อไม่ลง detail เยอะเนาะจะได้ไม่ไม่ไม่นานจนเกินไปนะ นะครับสิบห้านาทีนะ ส่วนอันนี้เป็นภาพเห็นไหมว่าถ้าเป็นซ้ายมือเนี่ยเขาเรียกผังระบบ จะเห็นว่าตัวอย่างเนี่ย ก็คือความยาวความสูงของรูปสามเหลี่ยม จำนวนหนึ่งร้อยรูป สัญลักษณ์นี้ นะครับจะเลยว่ามันคืออะไร นะครับมาเก็บลงอะไรครับ อะไรไม่รู้ ทำอะไรไม่รู้อ่ะอธิบายก็ได้ เลยครับถ้าอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการรับหรือแสดงผลแบบไม่ระบุชื่อ ชื่อที่นี้แสดงว่า รับความยาวความสูงของรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมมาจำนวนหนึ่งร้อยรูปเก็บลงฐานข้อมูล แล้วคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมแล้วจึงออกรายงานเห็นไหมฮะนี่คือโฟลหลักๆแต่ถ้าเป็นผังโปรแกรมเนี่ยมันชัดเจนมันมีเริ่มต้น มีสิ้นสุดเห็นไหม อ่านค่าฐานและสูงอันนี้คือ สัญลักษณ์อะไรครับสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านี่คือเป็นการรับ ข้อมูลทางแป้นพิมพ์ ชัดเจน นะครับ แล้วก็ทำการคำนวณพื้นที่เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณฐานคูณสูงเห็นไหมมีสูตรชัดเจนแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ แล้วถามว่าครบหนึ่งร้อยรูปยังถ้าไม่ครบก็ไปทำใหม่ จนกว่าจะครบหนึ่งร้อยรูปอันนี้เป็นภาพรวมของการเขียนโปรแกรมง่ายๆ ที่เราจะพูดถึงกัน นะครับ ส่วนสัญลักษณ์นะครับผมย้ำบ่อยๆสัญลักษณ์เนี่ย มันมาจากอะไรครับจากหน่วยงานของกลางของอเมริกานะชื่อนะครับ แอนซี่ นะ American National Standard Institute เนี่ย นะครับซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กันทั่วโลก ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูสัญลักษณ์ที่มีมีอะไรบ้างแต่จะ แต่จะอะไรครับเน้นย้ำอะไรที่มันสำคัญสำคัญในวิชาส่วนอื่นๆให้ดูประกอบนะครับเมื่อถึงเวลาเราเคยเห็นเคยผ่านตาเราสามารถไปรื้อฟื้นได้นะครับเปิดข้อมูลอ่านได้สมัยนี้ง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้น สัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย อันนี้ อันนี้สำคัญครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเขาเรียก process นะครับ อะไรก็ตาม บวกลบคูณหารนะครับ เพิ่มค่าลดค่าจะอยู่ใน process ส่วนอันนี้เป็นกระบวนการสำรองนะครับ กระบวนการนิยามฟังก์ชันย่อย ทั้งสองตัวเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นในโปรแกรมเล็กๆ จะเห็นในโปรแกรมใหญ่ๆไว้ให้ดูไว้นะครับ ส่วนอันที่สี่เนี่ย input output data แต่เขาไม่ระบุอุปกรณ์แสดงว่าเป็นทั้ง input ก็ได้ output ก็ได้ แต่ไม่ได้บอกว่า input จากอะไร ฉะนั้นอันนี้คือเรียกว่าถ้าโจทย์ที่บอกว่าเป็นเป็นให้เป็นแบบทั้งจอภาพเป็นแบบแป้นพิมพ์ก็ใช้แบบนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังนี้ ส่วนต่อมาครับ อันนี้เป็น internal storage นะครับ เรื่องของเก็บข้อมูลภายในนะครับ แล้วก็อันนี้ใช้บ่อยครับ decision symbol เอาไว้เปรียบเทียบมีเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขสองเงื่อนไขสามเงื่อนไขว่าไปภายในรูปนี้จะมีเงื่อนไขอยู่ ส่วนที่ preparation เตรียมข้อมูลเอาไว้ล่วงหน้าเหมือนกำหนดค่าเอาไว้ล่วงหน้าในโปรแกรมนะครับ อันนี้เป็นนะครับเรื่องของ manual input จำได้ไหมรับข้อมูลจากผู้ใช้ทางแป้นพิมพ์ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ ที่เราไปดูได้เพิ่มนะครับ ส่วนที่เหลือพวกนี้นะสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเอาไว้ควบคุมแบบ manual นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการ report รายงานแผ่นเดียวหลายๆแผ่นเลือกเอาครับ แล้วก็มอนิเตอร์คือแสดงออกทางจอภาพ นี่คือภาพโดยรวมของของโปรแกรมนะครับ ส่วนนี้เป็นเรื่องของการ์ดเรื่องของ test อันอีกตัวนะครับเป็นเรื่องของ start stop ทุกๆ flowchart ต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเสมอนะครับวงกลมนี้เป็นการเชื่อมโยงระหว่างระหว่างอะไรครับ ระหว่างตัวที่เป็นเป็น flowchart ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็นักศึกษาเดี๋ยวอาจารย์จะให้สไลด์ไปไปดูเพิ่มได้ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายละเป็น detail สั้นๆนะครับ อันนี้มีอะไรครับ ส่วนวิธีการเขียนเดี๋ยวสไลด์ให้อยู่แล้วนะครับหนึ่งก็คือว่าเราบอกว่าคือเอาสัญลักษณ์จำได้ไหมสัญลักษณ์มาต่อกันมาต่อกัน แล้วเชื่อมด้วยเส้น เส้นเชื่อมคือลูกศรนะครับ ลูกศรจะไปต้องมีหัวมีท้ายนะเอามีหัวนะ จุดเริ่มต้นตรงไหนสิ้นสุดตรงไหนนะครับ ซึ่งในผังงานเนี่ยอาจจะต้องใส่อะไรครับแบบนี้ใส่อะไรครับ ใส่ข้อมูลหรือคำอธิบายสั้นๆลงไปได้ ประกอบให้คนคนทำเข้าใจนะครับ ซึ่งตัวนี้มาดูว่าอย่างเช่น ตัวนี้โจทย์นี้ เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับนะครับ เราก็ดูว่าแต่โจทย์ข้อนี้เราวิเคราะห์ขึ้นแล้วทั้งหมดหกข้อ มาดูนะหกข้อเนี่ยเห็นไหมครับ start เริ่มต้น stop ปิดท้าย แสดงข้อความบนจอภาพไหมจอภาพ ข้อความว่า input นำเห็นไหม รับข้อมูลตัวนี้เก็บไปแล้วครับ รับเห็นไหมรับ read num เห็นไหมครับ แล้วก็อะไรครับ ข้อสามนี่อะไรครับ input num สองเห็นไหมแสดงข้อความ read num สองเห็นไหมแล้วจึงคำนวณการเห็นไหมคำนวณ แล้วจึงแสดงผลออกทางจอภาพนี่คือตัวอย่างของการใช้งานง่ายๆของผังงาน ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเรียนในห้องทุกคนจะพยักหน้าพยักหน้าจะทำเองจะทำไม่ค่อยได้นะครับอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ตัวอย่างเล่าให้ฟังแหละอย่างนี้เห็นไหมครับ อันเนี้ยข้อห้า หก เจ็ดเนี่ยสำคัญที่สุดเรื่องของการใช้ใช้เรื่องเงื่อนไขนะครับเห็นไหมมีเงื่อนไข start stop แสดงข้อความ input num หนึ่งเห็นไหมรับ num หนึ่ง input num สองรับ num สองและจึงเช็คว่าเอ๊ะไอ้ num หนึ่งว่า num สองจริงไหมถ้าจริงตอบเป็น num หนึ่งไม่จริงตอบเป็น num สองอันนี้คือเป็นกระบวนการง่ายๆแล้วเทคนิคง่ายในการคิดนะครับ ส่วนนี้เป็นอันนี้เป็นเรื่องของทางเลือกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ส่วนภาษาที่ใช้ภาษาที่ใช้ ก็มักใช้ natural language คือภาษาที่ทุกๆคนอ่านเข้าใจไม่ใช่ภาษา programming นะครับย้ำไว้นะนะครับ ทีนี้สิ่งที่สนใจครับ ถ้าเป็นข้อความถ้าเป็นตัวเลขที่เป็นข้อความ เขาจะนิยมใช้เครื่องหมายฟันหนูนะแล้วก็พูดเนี่ยครอบไว้ จะรู้เลยว่าไอ้หมายเลขหนึ่งสองสามเนี่ยไม่สามารถคำนวณได้เพราะเป็นตัวเลขแล้วไอ้เป็นข้อความแล้วนะครับอันนี้ก็อธิบายให้ฟัง concept แล้วกันนะครับ ส่วนอื่นๆนะตัวอย่างเช่นไว้เนี่ยนะครับ รับค่า x เห็นไหม read x จะใช้ภาษาอังกฤษได้หมดเลยครับนะครับ อันที่สองครับ อันนี้คืออะไร write x ก็คือแสดงข้อมูลนะครับออกโดยไม่ระบุ ไม่ระบุสื่อนะครับ อันนี้เป็นออกรายงานหรือเครื่องปริ้นแผ่นเดียว อันนี้ออกจอภาพเห็นไหมมีคำกำกับความบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องของการ assign สิทธิ์ assign ค่า โดยปกติแล้วถ้าถูกต้องจริงๆต้องใส่เลยครับเครื่องหมายฟันหนูครอบคลุมแล้วก็ชี้ไปที่อะไรครับตัวแปรนั้นว่าตอนนี้เบอร์สิบเก้าเนี่ยเก็บไว้ตัวแปรที่เอทแล้วนะนะครับ แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยถ้าเบอร์นี้นะ ให้รู้กันไปเลยนะครับ วิธีการนะครับ ส่วนที่สำคัญ และมักผิดพลาดคืออะไรครับ คือสัญลักษณ์ที่ใช้ให้ใช้ที่ทุกคนเข้าใจได้ ไม่ต้องแปลเห็นไหมมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับไม่เท่ากับเห็นไหมมากกว่าน้อยน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับ and or not ทั้งหมดเนี่ยคิดว่าผ่านหมดก็จะไม่ดูแต่ว่าระวังไว้ด้วยก็ดีนะครับ อันนี้เรื่องของคำสั่ง หรือผังงานมีสามแบบด้วยกันนะครับเขาเรียก sequential programming นะครับผังงานที่เป็นลักษณะ sequential คือทำหนึ่ง สอง สาม สี่ จนถึงสุดท้าย นะครับส่วน condition flowchart คือเรามีเงื่อนไขมา ให้เลือกว่าจริงให้ทำอะไรไม่จริงทำอะไร อันนี้คือแบบเฟสที่ที่สอง อันที่สามคือเงื่อนไขเหมือนกันครับจริงทำอะไรไม่จริงไม่ต้องทำอะไร นะครับเพราะว่าเราต้องไปดูว่าเอ๊ะ เวลาไปทำไปงานจริงๆเนี่ยเราจะเลือกใช้อะไรในการในการทำเป็นเรื่องของ condition นะครับ ส่วนนี้เป็นเรื่องของ repetition นะครับหรือเรียกว่า loop เอง ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยถ้าคนเคยเรียนมาจะรู้ว่าไอ้ loop ซ้ายมือเนี่ย เขาเรียก do แล้วก็ while ทำก่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบ แล้วจึงเช็คเงื่อนไข ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ย เช็คเงื่อนไขก่อนแล้วจึงค่อยค่อยเพิ่มคำสั่งซึ่งผิดหลักการ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลให้เราดูว่าเป็นแบบไหน นะนี่ว่าเจอก็จะเข้าใจเดี๋ยวจะย้ำอีกทีเรื่องของ การเขียนโปรแกรมแบบ loop นะครับ ส่วนหลักการเขียนง่ายมาก นะครับมีจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุด มีข้อมูลนำเข้า มีแสดงผลออกมี การประมวลผลเพราะหลักการมีง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับนะครับ พรุ่งนี้ผมอาจจะใช้เวลาในการตรวจคุณนะครับก็คือว่าเรื่องของใช้สัญลักษณ์ถูกต้องไหม นะใช้ลูกศรทิศทางหรือเปล่า แผนภาพมีลูกศรเข้าออกถูกไหมยกเว้นอะไรครับยกเว้น start กับ stop start มีออกไม่มีเข้า stop มีเข้าไม่มีออก นะครับวันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับคร่าวๆประโยชน์ย้ำไปแล้วว่าทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนเรื่องที่นี่คือตัวอย่างครับเป็น sequential นะ ทบทวนไว้หน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะสอบนะครับ จะสอบนะครับ ตั้งแต่กระบวนการวิเคราะห์ปัญหาเสร็จแล้วเอามาขึ้นแล้วจึงต่อด้วยผังงานอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ นะครับ ตัวอย่างง่ายๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของ loop นะครับ ฉะนั้นสรุปสั้นๆว่าในส่วนของของผังงานมันคือกระบวนการการหนึ่งในการที่จะ แปลงในอัลกอริทึมที่มันดูยากๆเนี่ยให้มันง่ายขึ้นด้วยอะไรครับด้วยลักษณะของรูปภาพหรือสัญลักษณ์ที่ใช้ทุกคนในโลกเหมือนกันหมดคิดเหมือนกันหมดนี่คือตัวอย่างของ ของการใช้ผังงานซึ่ง ในผังงานถ้าในห้องจะมีการให้ทดลองทำ อย่างเช่นเบอร์เก้า เบอร์สิบสองเนี่ยทำยังไง นะครับทำยังไงก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีนึงแต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์ค่อยอธิบายทีว่าจะให้ทำหรือเปล่า แต่ให้ดูก่อนตอนนี้เกือบครึ่งชั่วโมงละ แต่สรุปเร็วขึ้นนะครับแต่สไลด์มีแล้ว นะครับก็จะเห็นภาพทั้งหมด นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวอาจารย์จะ อธิบายในส่วนของเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนผังงาน อี พี ต่อไปเนาะตอนนี้ก็เข้าใจ concept แล้วว่าเราจะเขียน เขียน วิเคราะห์ปัญหาและอัลกอริทึมอย่างไร นะครับส่วนอาจารย์ก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของ ของวิธีการ นะครับในการที่จะ เขียนผังงานได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตจบตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับ เพราะ ไอ ที เข้าใจง่าย ใกล้ตัว แล้วพบกันครับ